วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน ขอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟังพี่นี่ชวนพี่ชายควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วจะพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงใกล้กันและสายสวงมันสั่นมันสั่นเสียวเสียวงามแท้ลำไผ่เลื่อยไหลลมเลี้ยวเราร้อยกอดเกลียวเปลียวผิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้ลงชม อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนซ้ายย้ายขวาเดินกลายคนทันก็ควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาจะพาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะน่าสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป ร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะครับวันนี้พบกันกับผมรพัฒน์สิทธิ์นะครับเจาะประเด็นพบกันเช่นเคยนะครับรายการที่จะนำเสนอประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนะครับแล้วก็เรื่องราวที่ชาวกรุงเทพมหานครจะต้องรู้อย่างเจาะลึกและรอบด้านนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญนะครับที่จะมาตอบข้อสงสัยของเราทุกประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับเทศกาลสงกรานต์ก็อย่างแน่นอนนะครับว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายนะครับซึ่งก็เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในตัวเมืองแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแถบปริมณฑลชานเมืองเนี่ยนะครับตัวเลขอุบัติเหตุหลายปีที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายแล้วครับปีนี้ก็น่าจะเช่นเดียวกันนะครับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังเกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีตัวเลขอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายวันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางสำนักจราจรและขนส่งนะครับว่ามีการเตรียมการรับมือกับการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการกองนโยบายและแผนงานสำนักงานการจราจรและขนส่งนะครับท่านผู้อำนวยการประภาสเหลืองสิรินภาอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ที่มาพูดคุยในรายการเจาะประเด็นของเรานะครับเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอยากให้ท่านแนะนำนิดหนึ่งว่า กองนโยบายและแผนงานสำนักงานจราจรและขนส่งภาพรวมทำงานอะไรบ้างครับ
ครับต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้นะครับ ในภาพรวมของสำนักการจราจรและขนส่งอย่างที่ได้ทราบกันนะครับว่าก็หลักๆก็คือมีการในเรื่องของการแก้ปัญหาการจราจรเป็นหลักนะครับซึ่งการแก้ปัญหาจราจรเนี่ยเราหน่วยงานของเราสำนักการจราจรและขนส่งเองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยบุคลากรเนี่ยนะครับทั้งหมดก็มีตอนนี้ก็มีอยู่194 คนนะครับในสำนักจราจรเองแล้วก็จะประกอบไปด้วยส่วนราชการต่างๆในสำนักการจราจรและขนส่งเองก็5ส่วนราชการเป็นหลักนะครับ
ครับ
ก็จะมี5ส่วนราชการก็จะประกอบด้วย1สำนักงานนะครับ
ครับ
อันที่2ก็คือกองการขนส่งอันที่3ก็คือกองพัฒนาระบบจราจรลำดับที่4ก็คือกองนโยบายและแผนงานและก็อันดับสุดท้ายคือสำนักงานเลขานุการซึ่งในแต่ละ
ครับ
ส่วนราชการก็จะรับผิดชอบหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับอย่างสำนักงานวิศวกรรมจราจรเนี่ยก็จะไปดูเรื่องของการติดตั้งเครื่องหมายการจราจรสัญญาณไฟจราจร
ครับ ครับ
การกำหนดในเรื่องมาตรฐานการจราจรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของกองการขนส่งเองเนี่ยก็รับผิดชอบในเรื่องของระบบขนส่งมวลชนเช่นระบบรถไฟฟ้าอย่างเช่นรถไฟฟ้า BTS ที่เปิดให้บริการอยู่ก็หน้าที่ของกองการขนส่งนะครับแล้วก็ ในส่วนของระบบขนส่งขนาดรองก็รถไฟฟ้าขนาดรองระบบ feeder ต่างๆก็กองการขนส่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประสานการขนส่งในเรื่องของการ กำหนดจุดป้ายรถเมล์ต่างๆนะครับการก่อสร้างป้ายรถเมล์อันนี้ก็กองการขนส่งนะครับในส่วน โดยส่วนราชการที่3ก็คือกองพัฒนาระบบจราจรอันนี้ก็ชัดเจนในเรื่องของ การติดตั้งกล้อง CCTV ก็จะประกอบไปด้วย กล้องความปลอดภัยนะครับแล้วก็กล้องในเรื่องของการอำนวยการจราจรนะครับแล้วก็กองนโยบายและแผนงานซึ่งผมได้นั่งอยู่เองอันนี้ก็ในเรื่องหลักๆก็คือการรณรงค์เสริมสร้างวินัยการจราจรและการปลุกจิตสำนึกให้กับคนให้รับรู้ในเรื่องของกฎระเบียบการจราจรต่างๆนะครับผม
ครับ นี่คือหลักๆของภารกิจที่สำนักขนส่งสำนักจราจรและขนส่งดำเนินการ
ครับผม
ถ้าพูดถึงเทศกาลสงกรานต์ สำนักจราจรและขนส่งเข้าไปมีส่วนร่วมในการดูแลพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครตรงนี้
ครับในเรื่องของเทศกาลสงกรานต์นะครับก็เหมือนอย่างทุกๆปีที่ผ่านมานะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็จะมี ผู้คนได้เดินทางกลับภูมิลำเนา เป็นจำนวนมากนะครับซึ่งคนเดินทางเยอะแน่นอนแล้วครับความเสี่ยงก็ต้องเยอะเป็นของคู่กันนะครับทางสำนักการจราจรและขนส่งเองเนี่ยก็ได้มีหลักๆเลยก็มีในเรื่องของการรณรงค์ ในเรื่องของการลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นะครับก็ในการรณรงค์เนี่ยก็ จะมีเป็น2ช่วงก็คือช่วงการรณรงค์ก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์เราก็ได้จัด ขึ้นมาในช่วงระหว่างวันที่3ถึงวันที่8เมษายนนะครับแล้วก็ช่วง อันนี้ก็ช่วงเข้มข้นเลยก็คือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ตั้งแต่วันที่9ถึงวันที่15เมษายนครับผม
ครับก็คือมีการรณรงค์2ช่วง
ครับผม
ช่วงตั้งแต่วันที่ 3เรื่อยมาจนถึงเทศกาลสงกรานต์
ครับผม ครับ
การรณรงค์ที่ว่านี้เข้าไปทำอะไรบ้างครับท่านผู้อำนวยการ
ก็ ครับในเรื่องการรณรงค์เนี่ยเราก็ <coughs> คืออย่างหนึ่งก็คือเราก็เข้าไปร่วมกับ เครือข่ายภาคีต่างๆนะครับในเรื่องของโครงการเมาไม่ขับโครงการในเรื่องของสสสเองก็คือไป แจกแผ่นพับใบปลิวแล้วก็จัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับทราบในเรื่องของปัญหาการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็การป้องกันแล้วก็ในเรื่องของ การปฏิบัติตามกฎจราจรครับผมหลักๆ
หลักๆก็คือเข้าไปในการรณรงค์แจกแผ่นพับแล้วก็ไปย้ำเตือนว่าอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์เกิดขึ้นจะต้องป้องกันอย่างไร
ครับ ครับผม ครับผม
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะครับผลตอบรับหรือว่าปัญหาอุปสรรคที่ผ่านๆมาเราเจออะไรบ้างไหมครับ
ครับ ก็ในเรื่องของการ ในเรื่องการรณรงค์นะครับเราก็ทำอย่างต่อเนื่องมาทุกๆปีนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่า สถิติการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยตั้งแต่ปี 49 มาจนถึงปีปัจจุบันก็คือปี 57 ที่ผ่านมานะครับสถิติก็ลดลงก็คือ สถิติการเกิดอุบัติเหตุนี้ลดลงถึงครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราก็ยังไม่พอใจนะครับเราก็พยายามที่จะให้มันลดลงได้อีกก็คือ ปัจจุบันเนี่ยอย่างปีที่แล้วเนี่ยก็คือในเรื่องของ สถิติในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเสียชีวิตเนี่ย
ครับ
ก็ มีอยู่328คน ซึ่งเราก็ดูแล้ว เนี่ยสถิติตรงนี้เนี่ยเราจะ ให้มันลดลงอีกนะครับก็จะให้เหลือ10คนต่อประชากร 100,000 คนซึ่งก็หมายถึง ในเรื่องของการอุบัติเหตุเนี่ยเราจะให้มันลดลงถึงร้อยละ 0.1 ซึ่งในการรณรงค์เนี่ยเรา จะให้มันไม่เกิดเลยเนี่ยผมว่าก็ไม่อยากจะพูดถึงตรงนั้นเพราะ
คงจะเป็นไปได้ยาก
ครับผมอย่างที่ทราบกันนะครับอุบัติเหตุเนี่ยมันก็เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดคิดซึ่งในการเกิดแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็อาจจะมีการสูญเสีย
ครับ
ชีวิตหรือสูญเสียทรัพย์สินซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราคาดการณ์ล่วงหน้าไม่ได้นะครับผม
ครับก็ปีนี้ก็มีการตั้งเป้าหมายว่าจะให้เกิดอุบัติเหตุน้อยที่สุด
ใช่ครับผมครับ
คาดว่าจะ น่าจะทำได้
ก็เราก็พยายามอยู่ครับ ก็มีการรณรงค์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ร่วมกับทั้งมูลนิธิเมาไม่ขับเองนะครับคนเมาก็ไม่อยากให้ขับรถก็อยากให้อยู่หลังพวงมาลัยถ้าเมาแล้วก็ขับกับแท็กซี่ซะ
ครับ
มันก็ได้เกิดความปลอดภัยครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอ มันเกิดปัญหาอุบัติเหตุมันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่ได้เฉพาะคนที่เกิดเท่านั้นมันหมายถึงคนข้างหลัง
ครับ
ซึ่ง จะต้องมารับผลตรงนี้ด้วยซึ่งเราก็ไม่อยากให้มันเกิด
ครับ
ปัญหาขึ้นมา
อันนี้คือสิ่งที่เน้นย้ำมากที่สุด
ครับผม
ครับไปดูในเรื่องของแผนงานที่ดำเนินการในปีนี้บ้างนะครับของการรณรงค์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เรามีการจัดเตรียมแผนงานอะไรไว้ยังไงบ้าง
ครับก็ในเรื่องของแผนการดำเนินงานเราก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็อย่างวันที่7ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ทางท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเองก็ได้มาแถลงข่าวในเรื่องของการรณรงค์ ปลูกจิตสำนึกแล้วก็ลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์ซึ่งก็ได้ผ่านมาแล้วเมื่อวาน
ครับ
นะครับก็ตรงนี้เป็นในเรื่องของการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนก็ได้มีมูลนิธิเมาไม่ขับแล้วก็มีในเรื่องของ
ครับ
ผู้แทนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเองแล้วก็ในเรื่องของสสส.ก็ได้มาเข้าร่วมก็
ครับ
ร่วมแถลงข่าวกับเรานะครับแล้วก็ทาง นายกสมาคมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ครับ
ก็ได้มาอยู่มาร่วมรณรงค์ด้วยก็ให้คำมั่นสัญญาว่าโอเค
ครับ
จะขับรถด้วยความระมัดระวังในช่วงสงกรานต์นะครับครับ
ครับ จะมีการให้พวกเขาเหล่านี้นะครับไปรณรงค์ต่อเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับเราด้วยไหม
ใช่ครับผมตรงนี้
ถือว่าเป็นกำลังหลักเลย
ครับผมคือมอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่จากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาอุบัติเหตุเนี่ยเกิดจากมอเตอร์ไซค์เป็นหลัก
ครับ
ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะลดสถิติตรงนี้ลงไปเนี่ยการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนปีนี้เราคิดว่ามันน่าจะลดลง
ครับ
ครับ
น่าจะลดลง ทีนี้ไปดูในเรื่องของมาตรการในการดูแลพื้นที่ต่างๆนะครับ เห็นท่านผู้อำนวยการบอกตั้งแต่แรกว่าดูแลในเรื่องของสัญญาณจราจรป้ายเตือนต่างๆด้วย ปีนี้มาตรการที่เราจะลงไปดูแลในพื้นที่การเดินทางของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะออกจากกรุงเทพไปก็ดี หรือว่าคนที่ยังอยู่ในกรุงเทพเราจะมีการเข้าไปดูแลยังไงบ้าง
ครับในเรื่องของพี่น้องในกรุงเทพมหานครนะครับแน่นอนกรุงเทพมหานครก็ได้จัด เทศกาลสงกรานต์ก็ถนนสีลมแล้วก็ได้มีกำหนดจุดในเรื่องของการให้บริการสำหรับคนที่มาเล่นสงกรานต์ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับและสำหรับ คนที่ เดินทางกลับภูมิลำเนาเพื่อไปเที่ยวสงกรานต์ไปเยี่ยมผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ได้มี ศูนย์อำนวยการ ก็ในเขตชานเมืองนะครับทางที่เป็นเส้นทางขาออกเมืองเนี่ยก็ 6 จุด ซึ่งใน 6 จุดนี้ก็ได้มีการสนธิความร่วมมือกันนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่เทศกิจเองนะครับระหว่าง เจ้าที่ตำรวจแล้วก็ เจ้าหน้าที่ทหาร ก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับตามจุดต่างๆเพื่อ ให้ ประชาชนเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยปลอดภัยนะครับผม
ก็คือจะมีการตั้งจุดบริการไว้ 6 จุดอย่างที่บอกไป ในส่วนของพี่น้องกรุงเทพมหานครอาจจะเป็นในจุดที่เข้าไปเล่นน้ำสงกรานต์สีลมเองก็ตามถนนข้าวสารหรือว่าจุดที่มีคนไปรวมตัวกันเยอะๆ ตรงนี้มีการเตรียมการไว้ยังไงบ้างไหมครับ
ก็ในส่วนที่คนที่มาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับก็เราในจุดที่เราตั้งเป็นหน่วยบริการไว้เนี่ยจุดอำนวยความสะดวกไว้เนี่ยถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นเราก็อย่างเช่นถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็จะมี หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของสำนักการแพทย์ก็เตรียม standby ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็คอย รับแจ้งเหตุแล้วก็คอยเพื่อจะมาช่วยเหลือหากเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ในส่วนของ ตรงบริเวณชานเมืองก็เช่นเดียวกันนะครับก็ได้มี หน่วย ของแพทย์ของสำนักการแพทย์ของกรุงเทพมหานครก็คอยเตรียมให้ความช่วยเหลืออยู่ตรงนี้นะครับ
ครับเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่ากรณีเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเหตุไม่คาดฝันทางกรุงเทพมหานครก็มีกล้อง CCTV ด้วย
กล้อง CCTV เนี่ยเราก็ได้ มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องการใช้งานเนี่ยก็ได้มีการ ตรวจสอบในเรื่องของการใช้งานให้อยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ดีนะครับ เพื่อหากเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ไปใช้งานกล้องบริหารจัดการกล้องที่มีอยู่ของเราให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
ปัจจุบันนี้กล้องมีจำนวนเท่าไหร่นะครับท่านผู้อำนวยการครับที่อยู่ในความดูแลของทางสำนักจราจร
ครับกล้อง การดำเนินการติดตั้งกล้องตอนนี้นะครับเราก็ได้ติดตั้งกล้องไปแล้วเสร็จนะครับ 26,723 กล้องนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่าง รอบรรจบกระแสไฟฟ้าอยู่ 4,768 กล้องนะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้ก็คือหากเกิดอะไรขึ้นมองกล้องคือถ้าไปมองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ก็อยู่ที่
ครับ
1,955 กล้อง
ก็กระจายอยู่ทั่วกรุงเทพเลย
ครับผม
ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็
ครับ
รู้ได้แน่นอนว่าใครเป็นคนทำอะไรหรือว่าใครเป็นคนผิดถ้าเกิดเป็นคดี
ครับ ใช่ครับผม
ครับนี่คือมาตรการที่เราเตรียมเอาไว้
ครับ
ในส่วนต่างๆนอกจากการรณรงค์แล้วยังมีกิจกรรมอื่นที่จัดทำขึ้นไหมครับ
ในเรื่องของตรงนี้เนี่ยสำนักการจราจรเองในฐานะที่รับผิดชอบในเรื่องของการจราจรเนี่ยเราก็ หากเกิดปัญหาขึ้นในเรื่องของเกี่ยวกับการจราจรนะครับเราก็จะมีหน่วย
ครับ
เคลื่อนที่เร็วหรือหน่วยเบสเนี่ยคอยให้บริการอย่างเช่นถ้าของสัญญาณไฟจราจรถ้าสัญญาณไฟดับหรืออะไรเนี่ย
ครับ
เรามี standby ตลอด 24 ชั่วโมงก็สามารถที่จะแจ้งเหตุเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบอร์โทรก็
ครับ
02 354 1234 แจ้งได้เลยนะครับและในเรื่องของ ป้ายการจราจรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็มีหน่วยที่จะจัดซ่อมเร่งด่วนเช่นเดียวกันก็ standby ไว้ตลอด 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกันครับ
หมายความว่าถ้าเกิดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยอาจจะ เจอน้ำหรือว่าน้ำมัน
ครับ
ตกหล่นนี่เรียกหน่วยเบสได้เลย
ครับผม
023541234
ครับผมโทรเข้ามาได้ตลอด 24 ชั่วโมงก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับสายอยู่ครับ
ครับแล้วก็จะให้บริการเลย
ครับ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เจ้าหน้าที่หยุดไหมครับ
ก็มีบางส่วนที่จะต้องคืองานกทมเนี่ย
ครับ
มันต้องทำ 24 ชั่วโมงนะครับอย่างที่ทราบนะครับ
ครับ
เราก็จะจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยอำนวยความสะดวกก็จะ มีเป็นชุดเป็นชุดสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในการปฏิบัติงาน
ครับ
ครับโดยเฉพาะในเรื่องของหน่วยซ่อมเร่งด่วนหากเกิดปัญหานะครับก็จะมีคอยไม่ว่าจะเป็นกล้อง CCTV หรือ
ครับ
จะเป็นอุปกรณ์สัญญาณไฟต่างๆเนี่ยก็มีคอยที่จะ standby ไปซ่อมอยู่แล้ว
ครับก็พอยืนยันว่ากำลังพลในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั้นพร้อมที่จะดำเนินการ
ครับ ครับผม ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวนะครับในช่วงแรกนะครับของเทศกาลสงกรานต์กับสำนักการจราจรและขนส่งนะครับหน้าที่ของเขาทำอะไรกันบ้างอย่างที่บอกไปมีหน้าที่ในการรณรงค์นะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของสัญญาณจราจรแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับจราจรนะครับรณรงค์เพื่อให้คุณผู้ชมชาวกรุงเทพมหานครนะครับรวมถึงคนที่จะเดินทางไปต่างจังหวัดก็ดีได้รับความสะดวกสบายนะครับช่วงต่อไปนะครับกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาเจาะประเด็นกันต่อครับ